เอาหกชิ้นสามสิบชุดได้ไหม
หกชิ้นสามสิบชุด
<laughs> ใช่
โอ้ยสามสิบชุดเลยเหรอ มาเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่มาพบกับอุ้ยกับคุณลีเหมือนเดิมนะคะวันนี้สถานที่อาจจะคับแคบนิดเราอยู่ในรถอุ้ยกับคุณลีค่ะเหมือนนึกขึ้นได้ว่าเมื่อตอนประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า ปีก่อนเนาะ
เวลาโควิดใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ช่วงเวลาโควิดเราอ่ะเคยทำเหมือนข้าวกล่องแล้วก็น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปแจกกับคนที่เขาอาจจะลำบากที่จะอยู่ตรงแถวแถวเส้นราชดำเนินหรือว่าก่อนที่จะถึงสนามหลวงอะค่ะตรงนั้นทีนี้เราก็เลยคิดว่ารอบนี้เราก็ไปเขาเรียกว่าอะไรบริจาคอาหารหลายที่ใช่ไหมคะอย่างเช่นมีที่ตรงกทมแล้วก็เมื่ออาทิตย์ก่อนวิได้มีโอกาสไปแถวแถวสนามหลวงก็ดูว่ายังคงมี
อืม อ่าอ่า อืมอืม อืม อืม
ยังคงมีที่เหมือนคนที่อาจจะลำบากอะค่ะยังอยู่แถวตรงนั้นอยู่ด้วยเราก็เลยคิดว่าวันนี้เราอาจจะมีซื้ออาหารแล้วก็น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเอาไปแจกเล็กๆน้อยๆเผื่อว่าถ้าเกิดบางคนเผื่อรอรถกลับต่างจังหวัดหรือว่าจะได้มีอิ่มท้องไปอีกสักมื้อนึงสามารถอาจจะเอากลับไปให้ที่บ้านช่วยคลายความหิวไปได้สักนิดนึงก็ยังดี
อ่าผมจำได้คือห้าปีที่แล้วอ่าเราไปแจกอาหารวันนั้นก็มีเคอร์ฟิวด้วยครับ
ใช่ใช่
จำได้เคอร์ฟิวก็เลยผมคิดว่าคนเยอะวันนั้นอย่างเดียวแต่ว่าผมเห็นคลิปวิดีโอช่วงนี้ก็ด้วยครับคือคนไปช่วยแจกของเรื่อยๆครับอ่าคนรออยู่ด้วยไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวก็มีด้วย
อืม ยังมีอยู่ ใช่ เดี๋ยววันนี้เราดูกันว่าเราจะหรืออะไรไปบ้างมีอะไรไปแจกบ้างนะคะไปค่ะ
อืมโอเคไป
<laughs> แล้วถ้าเกิดว่าหนูซื้อหมดเลยได้ไหม ซื้อเลยวันนี้
วันนี้ซื้อเลยได้ค่ะ
วันนี้ซื้อเลย
ให้หมดเลยนะ
อันนี้ทั้งหมดก็ได้ครับ
ทั้งหมดเลย
แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยไหมครับ มี อันนี้ทั้งหมดไม่เยอะนะเดี๋ยว น่าจะซื้อเพิ่มดีกว่า
เอาหมดเลยค่ะ
มีเต้าหู้เผือกข้าวโพดไชเท้า
แล้วตอนนี้มีของเยอะไหมคะ
งั้นก็รอทอดเพิ่มได้ไหมครับ
เราเอาสักกี่ชุดดี
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ประมาณ
ถ้าถุงหนึ่งถุงหนึ่งเป็นรวม
ห้าชิ้นอย่างเงี้ย
ห้า
ห้า
ห้าชิ้น
ชิ้น
ชิ้น
ห้าชิ้น
หกชิ้นสี่สิบ
เอาหกชิ้นสามสิบชุดได้ไหม
หกชิ้นสามสิบชุด
<laughs> ใช่
โอ้ยสามสิบชุดเลยเหรอ มาเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ยอ่ะได้ค่ะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
มีไหม
อ่าได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะรอได้เอาเลย
เอาเลย พอดีเพิ่งกินข้าวเสร็จเลยค่ะก็เลยเออ
มีแรงแล้ว หนึ่งสองสาม
สิบ
ไปสิบ
สิบผมคือยี่สิบได้ครับ
สิบสาม
เก้า
เก้า
แล้วเนี่ยจะไปทำบุญคนช่วย
ยี่สิบเอ็ดลูก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอายี่สิบ
เอายี่สิบเอาคุณแม่ยี่สิบิ
ยี่ส บ
ยี่สิบห้าเนาะ
รวมนี่โลยี่ห้าสี่ห้านี่ก็แสนแล้วครบแล้วเออ
เอาเหรอ เดินไปก็ไม่เป็นไรหรอกเราทำบุญด้วย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
โอเคโอเค
ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลย
ได้แล้วนะครับ ครับไปไป โอ้ผมคิดว่าอ่ะผมรู้แล้วคือคนเยอะแต่ว่าไม่หมด
เร็วขนาดนี้
และใช่ครับ
ไม่คิดว่าคนจะมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขนาด
โอ้ใช่ใช่โอ้แป๊บเดียวหนึ่งหนึ่งนาทีหมดแล้วมารอบหน้าก็
ก็ตกใจ รอบหน้าอาจจะเออเอามาเยอะกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยกว่าร้อยกว่าก็น่าจะไม่พอ เอ่อ
เราก็เหมือนอย่างที่บอกนะว่าเราเคยมาทำ ลาดดำเนินนี้อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย ก็คืออย่างคราวที่แล้วที่เราไปตรงกทมใช่ไหมคะวันนี้รอบนี้เราก็เลยมาตรงตรงนี้บ้างยังคงมีแหละยังคงมี คนที่ต้องเหมือนต้องการอาจจะต้องการความช่วยเหลือหรือขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครแบบอยากทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาแถวนี้ได้เหมือนกัน
อืม